นี่คนเดียวตอนนี้คนเดียว คนเดียว พีพีลงไปสั่งพิซซ่าครับไปกินพิซซ่า นี่กี้เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จก็จะลงไปกินอื่นๆด้วยวันนี้เขากินพิซซ่ากัน นะครับ
พีพีนอนห้องเดียวกับบิวกินหรือเปล่า ใช่ฮะพี่บิวกินนอนห้องเดียวกับพี่พีพีฮะ
และกิ้นคิดว่ากิ้นเนี่ยทำอะไรตอนที่นอนไม่หลับทำให้หลับ
ไม่มีนะมันก็หลับ
ถูกไหม
ผมไม่
มันไม่ค่อยนอนไม่หลับมันนอนแป๊บเดียวก็หลับ
นอนง่ายเหรอรู้ได้ไง
ฮะ
เคยนอนด้วยกัน
โอ้
ก็ไปเอาตรง
พระเจ้า
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า
เอาติ้งไปไหนก็นอนด้วยกันทำไม
ก็จริงก็ตอนไปถ่าย I Told Sunset About You
เราก็นอนด้วยกัน3คนก็เคย
ก็จริงว่ะ
ตอนไหนวะ
นี่ตะแบลติ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไม่แต่ตอนไปถ่ายแปลรักก็นอนด้วยกันทั้งเดือน
Trời ơi, trời ơi, cứu tôi, cứu tôi. คือเขาเป็นคนหลับก่อนตลอดใช่ไหม คือเขาเป็นคนหลับก่อนตลอดใช่ไหม หรือเปล่า
เล่น Q&A หน่อยอ่ะหลับก่อนใช่ไหมเฮ้ยบางทีก็หลับก่อนเฮ้ยบางทีก็
ไปเลย
เฮ้ย บางทีผมก็หลับบางทีเขาหลับเฮ้ยไปคำถามต่อไป
เดี๋ยว ใจเย็นๆเราแค่ตัดทอนคำถามเอาก็ได้ นะฮะก็คือส่วนมากบิวกิ้นเนี่ย หลับง่าย
หลับง่ายหลับง่าย
ไม่ต้องรีบ
ถ้าพีพีบิวกิ้นนอนพร้อมกัน
如果两个人一起睡的话，
หมายถึงว่าตอนเช้า
就会是起，一般都是起得早的那一个。然后 Billkin 就问说：“你说的是指早上的时候吗？” OK，
จริงเหรอเราแบบเราไม่ตื่นก่อนเหรอ
ผมหลับลึกครับ
ไม่ตื่นก่อนนะ
แสดงว่าพี่ต้องเป็นคนปลุก
是一个睡得很深。
พี่ก็บางทีก็ตื่นพร้อมกัน
ตื่นก่อนฉันก็ตื่นก่อนทุกรอบ
ตื่นก่อนแล้วก็สายแล้วสาย
ใช่แล้วก็สายแล้ว
สายแล้วสายกันทั้งคู่
会一起起得很晚。
โอเคไม่มีใครปลุกใครเนาะสรุปแล้ว
ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพีพีปลุกครับ แม่ก็จะเป็นนาฬิกาปลุก
ไม่เพราะว่าอย่างช่วงที่ไปถ่ายงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ มันก็จะคือพี่อาบน้ำนานกว่าเราก็ต้องตื่นก่อนไงพอเขาอาบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
เขาต้องอาบนานเพราะว่าเขาสั่งสมมานาน
Chơi với mày trong cái thời gian qua tao rất là hối hận.
เพราะอะไรเพราะไม่อาบตอนคืน
เป็นมุกเป็นมุก
อุ้ยนี่เป็นเคล็ดลับหรือเปล่าเคล็ดลับความงาม
บ้า
เดี๋ยวผิวแห้งเดี๋ยวผิวแห้งใครถามเราไม่อาบน้ำก็คือบอกเดี๋ยวผิวแห้ง
然后就会起得稍微早一些。
เจี๊ยบ ผมชอบเปิดแอร์เย็นๆแบบ เย็นสุดๆเลยครับ18เลยครับพัดลมเต็มแล้วก็ให้แบบตัวสั่นๆแล้วก็วิ่งไปห่มผ้าห่ม
นี่ความลับสุดๆแล้วเหรอ
จริงๆนี่ไม่กล้าให้ใครรู้เลยว่าชอบแอร์เย็น
เหรอ
แต่ถ้าหาว่าไม่ประหยัดไฟต้องเปิด25ผมก็เลยไม่กล้าบอก
เปิด18จ้ะ
เปิด18
อาจจะเหนือนะ
เหนือเหรอ
ใช่พี่ว่าเขาน่าจะชอบแบบ เย็นๆเขาชอบเขาเป็นคนชอบแบบเขาเป็นคนแบบ นอนที่ไหนก็ต้องเย็นๆเปิดแอร์เย็นๆ
นอนตัวเย็นๆนั่น
เราก็ชอบเย็นๆ
เอาหรอเราก็ชอบเย็นอุ้ยอยู่ด้วยกันนะ นะอย่างที่
ส่วนผมนะชอบคุณนับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
บิวกิ้นเนี่ยเป็นคนชอบนอนหมอนสูงหรือเปล่า
บิวกิ้น喜欢睡高的枕头。
โอเคค่ะเปิดได้
นี่คืออะไรนี่คือคุณวงการ
โนนี่ไงข้างหน้า
ตอบโน
บิวกิ้นไม่ชอบนอนหมอนสูง
ไม่ชอบปวดคอครับ
所以就是 Billkin 不喜欢
ชอบนอนหมอน
因为
หมอนที่มันแบบ
หมอนเขาจะเน่าๆหน่อยอ่ะพี่
หมอนเน่าๆก็คือหมอนของเขาที่มาทิ้งไว้ หมอนที่เน่าที่สุด
喜欢睡一些坏枕头。
Nói xà lơ, sao cô nói gì?
แล้วเขาก็จะต้องถอดปลอกหมอนมาแล้วก็เอา
已经用
ถูๆกับหมอน
很久那种枕头。
วันไหน
อันนี้เรื่องจริง
ต้องแอบดูว่า
พี่ชอบแบบว่า
ชอบนอนหมอนแบบ
คือมันจะมีหมอนเน่าๆของเราที่แบบมันเป็นขุยๆแล้วอะที่มันแบบไม่ควรจะใช้แล้วอะพี่ชอบเอาหน้าไปถู
ชอบเอาหน้าไปถูๆเนี่ย
เราทุกคนจะมีน้องเน่าเป็นของตัวเอง
เฮ้ยผมไม่มีนะผมไม่มี
จริงเหรอ
就说其实他真的有那种枕头，就是已经用了很久，其实都不会再用下去，但是就是因为很喜欢那个味道，所以就会。
ก็เวลาแบบว่าบางครั้งมันก็เป็นแบบเหมือนพอเราทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เราจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาแบบฉี่ไม่ยกฝาโถ แบบทิ้งทิชชู่ลงไปในส้วมอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรพวกนี้มันจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆใช้สายชาร์จแล้วไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเป็นคนเนียบๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเนียบ
หนูจะเป็นคนแบบเละๆ มันมีอยู่รอบนึงอ่ะเอากระปุกน้ำอ่ะใส่น้ำยาล้างจานมาใช่ป่ะใส่เข้าไปในแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเดินมาปิดน้ำแล้วก็พูดว่ามันเปลืองน้ำรู้ป่ะวันนี้รักโลกนะอยู่ดีวันนี้จะรักโลก
ขอโทษนะคุณเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยเป็น10 นาทีเนี่ย นับ1ไม่ถึง15เนี่ยมันก็เต็มอยู่แล้ว
ทำไมไม่ล้างให้
ฮะ
ทำไมไม่ล้าง
แล้วทำไมไม่บอกล่ะ
วันอื่นผมก็ล้างให้แล้วถามว่าวันนั้นใครถ่ายก่อนนี่กาแฟผมก็ชงให้กินที่ถ่ายสายเขาตื่นเช้าผมชงกาแฟไว้ให้แต่เช้าแต่เมื่อคืน
แล้วทำไมไม่ล้าง
เรื่องดีๆไม่พูด
อ่ะ
เรื่องแย่ๆพูด
พูดสิว่าคืนนั้นถ่ายเสร็จเข้ามานี่ก็หลับไปแล้วทำไงนี่ก็
แล้วผมต้องนั่งตาแข็งรอหรือไง
มานั่งล้างที่ร้านกาแฟไง
เวลา
ที่มันดิฟไว้ให้กินนะ
เวลาผมถ่ายเวลาผมเดี๋ยวก่อนเขาก่อน เวลาผมถ่ายมันก็นอน เวลามันถ่ายผมก็นอนผมก็ผิดเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม
โอ้โห
ล็อก
จากใจของฉัน ที่เข้มแข็ง กลายเป็นอ่อนไหว
งอนดิ
แค่เพียงได้เห็น
อยากอยู่บ้านนานๆนี่นา
แทบไปไม่เป็น ทำใจของฉัน ให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ